นักรบที่สองนะคะ ปลายเท้าจะเปิดออกนะคะ ยกตัวขึ้น ส่งสองแขนออกด้านข้าง แบบนี้ ปลายเท้าขวาชี้ตรงไปด้านหน้า ปลายเท้าซ้ายชี้ตรงออกไปด้านข้าง สองแขนกลางให้ฝ่ามือเสมอหัวไหล่นะคะ ไหล่ผ่อนคลายสบายๆ งอเข่าซ้ายลงมาเหมือนเดิม หัวเข่าเราจะไม่บิดเข้ามาด้านใน พยายามเปิดนะคะ ให้หัวเข่าและข้อต่อสะโพกตรงกัน หย่อนสะโพกลงค่ะ ชุดท่านี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อต้นขาของเราแข็งแรงขึ้น ฝึกการทรงตัวด้วยนะคะ ไหล่ผ่อนคลายด้วยนะ หย่อนสะโพกลงมาค่ะ เวลาที่เราอยู่ในท่า อกไม่แอนนะคะ หน้าท้องไม่ยืดออกมาด้านหน้านะ เก็บอกเก็บท้องค่ะ ม้วนก้นเก็บท้อง กระชับกล้ามเนื้อต้นขาสะโพกและหน้าท้องให้อยู่ ไหล่ผ่อนคลาย สายตามองไปที่ปลายนิ้วมือซ้าย หย่อนสะโพกค้างไว้สี่ พยายามให้กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยเปิดออกนะคะ เปิดออกนะ สาม สอง และหนึ่งค่ะ อาแถมนิดนึงค่ะ งอข้อศอกวางไว้ที่หน้าขาซ้ายเบาๆ แขนขวา ค่อยๆเปิดขึ้นแนบข้างหู เปิดรักแร้ขวา ยืดลำตัวนะคะ น้ำหนักจะไม่ทิ้งที่หัวไหล่ซ้ายนะ อย่าลืมนะคะ ยืดไว้ค่ะ ยืดไว้ ค่อยๆยืด เปิดรักแร้ มองไปที่เพดานได้มอง ทรงตัวได้ยากมองต่ำลงไปที่พื้นแทนนะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ สองแขนเปิดออกด้านข้าง สายตามองไปที่ปลายนิ้วมือซ้าย หายใจออกวางมือลง แล้วถึงขาซ้ายถอยกลับไปด้านหลังค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูข้างขวาบ้างนะคะ ขาขวายกสูงหายใจเข้า ก้าวขาขวาไปด้านหน้าระหว่างมือ ถึงไหม ถึงไหม ถึงมาเลยค่ะ ใครไม่ถึงจับ เปิดส้นเท้าลงนะคะ ปลายเท้าซ้ายชี้ออกด้านข้าง ปลายเท้าขวาชี้ออกด้านหน้านะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เปิดแขนออกด้านข้างนักรบที่สอง นักรบแข็งแรงนะคะ งอเข่าหย่อนสะโพกลง หัวเข่าไม่ทิ่มเข้ามาด้านในนะ พยายามเปิดหัวเข่าสะโพกตรงกัน หัวเข่าข้อเท้าตรงกันค่ะ ขายืดตึง ไหล่ผ่อนคลาย เห็นก้นไหม เก็บนะคะ ม้วนก้นเก็บท้อง ม้วนก้นกบลงค่ะ เก็บก้นกบ เก็บหาง เก็บหางตัวเอง ไหล่ผ่อนคลายสบายๆ สายตามองตามมือ จากนั้นค่ะ งอข้อศอกแตะไปที่หน้าขาขวา เปิดรักแร้ซ้ายค่ะ หมุนแขนซ้าย ดึงแขนแนบหู ยืดด้านข้างลำตัว สี่ สาม น้ำหนักจะไม่ถอนออกจากขาด้านหน้านะคะ เราจะไม่ยกสะโพกแบบนี้นะ พยายามหย่อนสะโพกไว้ ให้กล้ามเนื้อต้นขากระชับขึ้น และหนึ่งค่ะ ค่อยๆยกตัวขึ้นเข้าสู่ท่านักรบที่สองหายใจเข้า หายใจออกวางมือลง ถอยขวา ดันสะโพกสูงสู่ downward dog ค่ะ พักในท่านี้เลย ผ่อนคลายศีรษะมองลอดใต้หว่างขา จากนั้นวางเข่าลง พักแป๊บหนึ่งค่ะ หย่อนสะโพกลง อยู่ในท่าเด็กมอผ่อนไหล่ หายใจเข้าออก สี่ ใครไม่ไหวนะคะ รู้สึกโดนกดทับที่หน้าท้องหายใจไม่ออกนะ เปิดเข่าออกกว้างๆได้เลยค่ะ เปิดเข่าออกกว้างๆ แล้วหย่อนหน้าท้องลงไปตรงกลางระหว่างขา ผ่อนคลายศีรษะสบายๆ อ่า จากนั้นนะคะ เก็บขาเข้ามานิดนึง ท่านี้เรียกว่าท่ากระต่ายนะคะ ท่านี้จะช่วยทำให้ กล้ามเนื้อด้านหลังข้อต่อกระดูกมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ได้ได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้นะคะใช้สองมือนะจับไปที่ส้นเท้าค่ะ สองมือจับไปที่ส้นเท้าแบบนี้ เก็บคางเข้ามาชิดหน้าอกนะคะ แล้วใช้ศีรษะ แตะไปที่แมทเบาๆ แตะไปที่แมทเบาๆนะ ในขณะเดียวกันนะคะ ลองค่อยๆยกสะโพกขึ้น ยกสะโพกขึ้น เก็บคางชิดอกอยู่ศีรษะเราจะไม่ไถไปด้านหน้าเรื่อยๆนะคะ พยายามให้ศีรษะอยู่ที่เดิม เหมือนมีกาวติดอยู่เลยค่ะ จับส้นเท้าไว้นะ แตะไว้เบาๆ แล้วค่อยๆม้วน ม้วน คางเข้ามาชิดหน้าอก เรายกสะโพกขึ้นมาค่ะ ยกสะโพกขึ้นมา อ่า เมื่อยกแล้วนะคะ หัวไหล่ อย่าปล่อยลงนะ พยายามยกหัวไหล่ขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าออกไว้ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ อ่า จากนั้นค่อยๆหย่อนสะโพกลงช้าๆนะคะ ท่านี้ก็เลือดจะมาไหลเวียนที่ใบหน้าศีรษะเราค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ อ่า ออกจากท่าแล้วให้เรานั่งในท่าเด็กหมอบแป๊บหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อ่า จากนั้นวางฝ่ามือลง วางข้างๆเข่านะคะ แล้วค่อยๆยกลำตัวยกศีรษะกลับขึ้นมาค่ะ จะได้ไม่มีอาการเวียนหัว อ่า ส่งสองขาตรงไปด้านหน้าเลย สองขายืดตรงออกไปด้านหน้านะคะ แล้วกางขาออก กว้างประมาณหนึ่งช่วงสะโพก หนึ่งช่วงสะโพกหรือว่าหนึ่งช่วงหัวไหล่ จากนั้นค่ะหายใจเข้าค่ะ กางสองแขนออกด้านข้าง หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวานะคะ เมื่อบิดตัวไปแล้วเนี่ยเราสามารถวางมือได้เลย จะวางมือคือบิดไปได้แค่ไหนวางมือตรงนั้นเลยนะคะ กระดกปลายเท้าล็อกพื้นไว้นิดนึง หายใจเข้าลึกๆค่ะ พยายามยืดตัวออกไป หายใจออกกดอกลดศีรษะลงมาต่ำๆ ท่านี้ก็ช่วยยืดหัวไหล่ทางด้านขวาได้ดีนะคะ กล้ามเนื้อหลังล่าง ช่วงลำตัวเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราบิดนะคะ ก็จะทำให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังมากที่สุด หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวกลับมา กางแขนสองข้างออก หายใจออกค่ะ บิดตัวไปทางด้านซ้าย บิดไปแล้วค่ะ บิดได้แค่ไหนวางมือแค่นั้นเลย หายใจเข้าลึกยืดตัว หายใจออกค่ะ กดอกลงมา หายใจเข้าออกไว้ และคืนค่ะ หายใจเข้ากางแขนออก ขออีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจออกค่ะ บิดตัวไปทางด้านขวา บิดได้แค่ไหน วางแค่นั้นเลยค่ะ หายใจเข้ายืดตัวอีกรอบ แล้วหายใจออกกดอกลง ค้างไว้สี่กระดกปลายเท้าไว้ค่ะ ล็อกพื้นไว้ สาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้ากางแขน หายใจออกบิดซ้ายค่ะ กระดกปลายเท้าล็อกพื้นไว้ หายใจเข้ายืดตัวค่ะ หายใจออกกดอกลง สาม สอง หนึ่งค่ะ ยืดตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้า กางแขนสองข้างออกนะคะ หายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย อ่าทีนี้ยืดตัวออกไปทางด้านหน้านะคะ ลองดูค่อยๆนะคะ ค่อยๆยืดลำตัวออกไปด้านหน้า ยืดหน้าท้องออกไปด้านหน้า ยืดหน้าอกออกไปด้านหน้าให้มากที่สุด ใครที่ไปถึงสองนิ้วเกี่ยวไปที่นิ้วโป้งเท้า หายใจเข้าลึกๆค่ะ ยืดอกยืดหลัง หายใจออกค่อยๆงอข้อศอกแล้วกดหน้าท้องลงลดหน้าอกลงมา ใครไปต่อได้ลองยืดอกออกไปด้านหน้าให้มากขึ้นค่ะ ค่อยๆขยับขวาขยับซ้ายได้นะคะ กล้ามเนื้อหลังจะได้ไม่ตึงมาก หายใจออกลดหน้าท้องลงลดหน้าอกลงเท่าที่เราได้ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกลดท้องลดอกลง สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ให้เรายืดลำตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆผ่อนคลาย อ่า ทีนี้นะคะ ขาขวาเนี่ยเราพับเข้ามา ขาซ้ายนะคะ ให้เราเตะออกไปทางด้านหลัง อันนี้เรียกว่าท่าพีเจียน หรือว่าท่านกพิราบนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อขาของเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น หลังเท้าราบไปกับแมทเลย พยายามคว่ำสะโพกนะคะ ตอนนี้ขาที่ไปด้านหลังเรา ถ้าเราทิ้งสะโพกไม่มีการฝืนร่างกาย มันจะเปิดทางด้านซ้ายมันจะเปิดนะ พยายามคว่ำสะโพกลงนะคะ คว่ำสะโพกลง อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูทางนู้นนะ ทำให้ดูทางนู้น อ่ะอย่างนี้นะคะ พยายามให้สะโพกปิดลง สะโพกซ้ายปิดลง สองมือวางลงด้านหน้าค่ะ สะโพกสองข้างเสมอกัน สำหรับใครที่ตึงขาด้านหน้ามากๆนะคะ เราอาจจะเก็บขาเข้ามาลึกๆนิดหนึ่งนะ ลึกนิดหนึ่งนะคะ แล้วคว่ำสะโพกลง แต่ถ้าใครที่สามารถมีความยืดหยุ่นมากๆ ยังไม่ตึงเลย ลองเปิดขาออกมาค่ะ ให้หน้าแข้งขนานไปกับขอบเสื่อด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็คว่ำสะโพกลงมา หลังเท้าต้องราบไปกับแมทให้ได้นะคะ แล้วหย่อนตัวลง หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกเดินไต่มือไปด้านหน้า อ่ะลองพับตัวลงมานะ ศีรษะผ่อนคลาย หายใจเข้าออกค่ะ สี่ สาม สอง กล้ามเนื้อสะโพกทางด้านขาขวานะคะ จะตึงมากๆ เป็นท่าที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อสะโพกขวา หนึ่งค่ะ โอเค อ่ะทีนี้นะคะ ใครที่ไปต่อได้นะ ท่านี้จะช่วยยืดหน้าขาทางด้านซ้ายนะคะ ให้เราลองพับขาซ้ายเข้ามา แล้ววาดมือขวาค่ะ ไปจับที่ หลังเท้าซ้าย อ่ะ หลังเท้าซ้าย อ่ะ จับได้แล้วนะคะ ลองค่อยๆ กดส้นเท้าลงมาใกล้สะโพก หน้าขาซ้ายจะตึงมากๆ หายใจเข้าค่ะ ยืดเตะขา เปิดอกเปิดหัวไหล่ หายใจออกค่ะ ดึงส้นเท้าเข้ามาใกล้สะโพก ลองอีกรอบนะคะ หายใจเข้า ยืดเตะขาเตะ เปิดหัวไหล่ค่ะ หายใจออกค่ะ กดส้นเท้าลงมาใกล้สะโพก ได้ไหม หายใจเข้าอีกรอบหนึ่ง เปิดอกเปิดหัวไหล่ เตะขาเลยค่ะ หายใจออกค่ะ กดส้นเท้าลงมาใกล้สะโพกค้างไว้ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ อ่า หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้นมา อ่า ท่านี้ใครไปต่อได้นะคะ อันนี้เป็นท่าฤาษีชมจันทร์ ลองค่อยๆพับขาซ้ายเข้ามาค่ะ เอามือซ้ายนะคะ ไปเกี่ยว เกี่ยวที่ขาทางด้านซ้าย และไปต่อได้อีก ชูแขนขวาขึ้น ประสานมือค่ะ เรายืดอกขึ้น เตะขา สายตามองไปที่ปลายข้อศอกขวาค่ะ ยืดอกเชิดคาง สี่ พยายามคว่ำสะโพกนะ ในขณะที่อยู่ในท่านะคะ สะโพกเราต้องไม่เปิดแบบนี้นะ พยายามให้ปลายเท้าค่ะ ตั้งขึ้นสู่เพดานนะ สาม สอง หนึ่งค่ะ โอเค ค่อยๆคลาย สลับข้างบ้าง ซ้ายนะคะ ดึงมาค่อมที่ขาขวา อ่า ท่าต่อเนื่องเลยนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่านั่งบิดตัว ท่านั่งบิดตัวนะคะ จะทำให้ อ่า ลำไส้ของเราเมื่อถูกบิดตัวแล้วเนี่ย มันเป็นการบริหารลำไส้ของเรานะคะ สำหรับใครที่มีลมในกระเพาะเยอะๆ ลมในลำไส้เยอะๆค่ะ ก็อาจจะมี มีการเลอออกมาได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ตั้งฝ่าเท้าขึ้นมา สำหรับใครที่สะโพกสองข้างนะคะ นิดนึง พยายามให้สะโพกสองข้าง แตะลงไปที่แมทแน่นๆนะ อย่าให้สะโพกซ้ายลอยขึ้นมานะคะ ถ้าใครที่สะโพกซ้ายลอยแสดงว่าตึงมากๆ อาจจะขยับฝ่าเท้าค่ะมาอยู่ด้านหน้าของเข่า ฝ่าเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าของเข่าขวาหายใจเข้าค่ะ ชูแขนขวาขึ้น หายใจออกงอข้อศอกขวาขัดไปที่เข่าทางด้านซ้าย มือซ้ายวางลงด้านหลัง หายใจเข้ายืดตัวค่ะ หายใจออกบิดเอวอกไหล่ให้มาก สายตามองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลังห้องเลย พยายามอย่าทิ้งน้ำหนักลงไปที่มือซ้ายนะคะ อย่าทิ้งตัวไปที่มือซ้ายนะ เพราะแรงบิดเราจะไม่มี พยายามยืดค่ะ ปลายนิ้วมือแตะพื้นไว้เบาๆนะ ยืดอกค่ะ หายใจออกบิด หายใจเข้ายืด แล้วก็หายใจออกบิดค้างไว้ สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ หายใจเข้า บิดตัวกลับมา อ่ะสลับข้างบ้างนะคะ เอาขาขวานะ เตะออกไปด้านหลัง ขาซ้ายค่ะวางลงไปเลย ขาขวาเตะออกไปทางด้านหลังในท่าพีเจียน เก็บขา หลังเท้าราบค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดหลังและยืดอกค่ะถ้าใครไหว หายใจออกงอข้อศอกวางลงที่ด้านหน้า คว่ำสะโพกไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกไต่มือไปด้านหน้าเลยค่ะ พับตัวก้มลงมานะ หลังยืดยาวค่ะ สะโพกคว่ำสี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ยืดตัวขึ้น ศอกวางให้ตรงกับหัวไหล่เลยค่ะ แขนซ้ายนะคะ รอบนี้เราจะพับขาขวา มือซ้ายค่ะ อ้อมหลังจับไปที่หลังเท้า หายใจเข้าให้เราเตะขายืด หายใจออกค่ะ กดส้นเท้าลงมา หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ เตะขายืด หายใจออกกดส้นเท้าลงมา สอง หายใจเข้าเตะขายืด หายใจออกค่ะ สาม หายใจเข้ายืด หายใจออกเตะขา อ่ะขอโทษค่ะ กดส้นเท้ามา สี่ อีกทีนึง หายใจเข้าค่ะ เตะขายืด และหายใจออกค่ะ กดส้นเท้าลงมา สาม สอง หนึ่งค่ะ โอเค ค่อยๆคลาย ใครไปต่อได้ฤาษีชมจันทร์นะคะ สองมือวาง พับขาขวาเข้ามาค่ะ ใครไปต่อได้ ใครไปไม่ได้อยู่แค่นี้ก็ได้นะคะ เอามือจับ แล้วก็ชูแขนขึ้น แต่ถ้าใครไปได้ ลองเอาข้อพับแขนค่ะ หลังเท้า หลังเท้าอยู่ตรงข้อพับแขนขวา ยืดอกยืดหลังนะคะ คว่ำสะโพกไว้ แขนซ้ายชูขึ้น แล้วก็ประสานมือ ประสานมือแล้วเตะค่ะ ยืดอก เชิดคางมองไปที่เพดานเล็กน้อยค่ะ สี่ ยืดหลังไว้นะ ยืดอกไว้นะคะ สาม สอง และหนึ่งค่ะ อ่า จากนั้นค่อยๆผ่อนคลาย